สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่กลางเมืองนะครับ วันนี้เราก็จะมาขอพรเจ้าพ่อ อะไรเนี่ย เจ้าพ่อคำแดงครับผม เนี่ย อ่ะขออนุญาตถ่ายนะครับ เนี่ยดูดิ อ่ะกลับแล้วทุกคน